คลิปนี้สนับสนุนโดย Piccasus ครับ สวัสดีครับ ผมเคยใจชนะเผยมิวครับ และวิดีโอ cinematic ที่ทุกคนได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ถ่ายด้วยกล้อง iPhone สิบสี่ Pro Max คู่กับ Gimbal DJI Osmo Mobile 6 setup นี้เลย ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่ผมชอบและไม่ชอบ หลังจากที่ผมได้ใช้งาน กิมบอลตัวนี้มาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็นำ กิมบอลตัวนี้ไปใช้ถ่ายวิดีโอมาหลายสถานที่มากๆ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่นที่ผมไปเที่ยวมา และผมก็ได้เก็บ footage สวยๆกลับมาด้วย ใครที่กำลังสนใจหรือกำลังลังเลว่าตอนนี้กิมบอลรุ่นนี้ยังน่าใช้อยู่หรือเปล่า ก็รอชมคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู full review ตัว กิมบอล DJI Osmo Mobile 6 ตัวนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ เรื่องแรกที่ผมชอบ กิมบอลตัวนี้มากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่ผมพก กิมบอลตัวนี้ไปใช้งาน ผมสามารถใส่อุปกรณ์ทั้งหมดไว้ในกระเป๋าขนาดเล็ก หรือจะใส่ไว้ในเสื้อกันหนาวได้สบายๆ เพราะว่าตัว กิมบอลสามารถพับเก็บได้ แล้วก็เวลาที่เราพับเก็บตัว กิมบอลแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก แต่เวลาที่เราพก กิมบอลตัวนี้ไปใช้งานนะครับ เราจำเป็นต้องพกอุปกรณ์ไปทั้งหมด สาม ชิ้น ก็คือตัว tripod ตัว กิมบอลแล้วก็ตัว magnetic clamp ที่จะเอาไว้ยึดกับโทรศัพท์มือถือของเราสำหรับตัว magnetic clamp เนี่ยพอผมพกไปใช้งานจริง อันนี้ผมกลัวลืมแล้วก็กลัวมันหายมากๆนะครับ เพราะว่าที่ตัว กิมบอลเนี่ยจะไม่มีที่ให้เราเก็บตัว magnetic clamp ตัวนี้เลย การใช้งานของผมก็คือเวลาที่ผมใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะถอดตัว magnetic clamp มาติดไว้ที่ตัวเหล็กด้านหลังตัว กิมบอลตรงนี้ผมก็จะแปะไว้กันลืม เพราะว่าเวลาที่ผมไปท่องเที่ยวเนี่ยถ้าผมวางแยกอุปกรณ์กันเอาไว้ อันนี้ผมอาจจะลืมตัว magnetic clamp ตัวนี้ แล้วก็อาจจะทำให้ผมไม่ได้ใช้งานตัว กิมบอลเลย ใน กิมบอลรุ่นต่อๆไป ถ้าทาง ดี เจ ไอ เขาออกแบบให้ตัว กิมบอลมีที่เก็บตัว magnetic clamp มาด้วย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ และเวลาที่เราจะใช้งานตัว กิมบอลตรงนี้เราสามารถ setup ใช้งานได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากๆ ก็คือให้เรานำตัว magnetic clamp ไปยึดเข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็ให้หันด้านกล้องของโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นตามลูกศรด้านข้างตัว clamp และพยายาม set up ให้ตัว clamp อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของตัวโทรศัพท์มือถือของเราให้มากที่สุด ต่อไปก็ให้เราปลดล็อกตัว gimbal แล้วก็ดันขึ้นมา ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าตัว gimbal จะเปิดการทำงานเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็ให้เราแปะมือถือของเราเข้ากับตัว gimbal ตัว gimbal ก็จะทำการ balance ให้เอง เพียงเท่านี้ตัว gimbal ก็พร้อมใช้งานแล้ว อันนี้ส่วนตัวผมจะค่อนข้างชอบฟีเจอร์ Quick Launch ตัวนี้มากๆ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่เหล็กที่ติดได้อย่างแน่นหนา ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแม่เหล็กมันหลุดออกมาเวลาเราใช้งานเลยนะครับ ตัว gimbal DJI โอ เอ็ม หก ตัวนี้นะครับก็รองรับการใช้งานกับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น โทรศัพท์มือถือที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว iPhone สิบสี่ Pro Max แล้วก็จะใส่เคสไว้ด้วย อันนี้ผมก็สามารถติดตั้งเข้ากับตัว Magnetic Clamp แล้วก็ใช้งานได้แบบปกติเลย แต่ว่าถ้าใครที่ใช้เคสที่มีขนาดใหญ่หนาเกินไป หรือใช้งานกับอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Small Rig Cage พร้อมกับติดเลนส์เพิ่ม ตรงนี้เราอาจจะใช้งานกับตัว gimbal ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีน้ำหนักที่มากเกินไป ยังไงก่อนซื้อนะครับ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ทุกคนลองเอา setup ที่เราจะใช้งานไปลอง setup กับตัว demo ตามร้านกล้องก่อนว่าใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตามร้านกล้องก็จะมีตัว demo ให้เราลองค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ไปลองก่อนได้ สำหรับ gimbal DJI โอ เอ็ม หก ตัวนี้นะครับก็จะเป็น gimbal แบบ สาม แกน โดยเราสามารถ pan tilt แล้วก็ roll ตัว gimbal ได้ แต่ตรงนี้นะครับก็จะมีข้อจำกัดเล็กน้อยก็คือแกนทุกแกนจะไม่สามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ละแกนก็จะมีบางช่วงนะครับที่มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็อันนี้เราสามารถใช้ตัวจอยสติ๊กในการควบคุมตัว gimbal ได้แบบนี้เลย นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเปลี่ยนรูปแบบการถ่ายวิดีโอจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง โดยการกดที่ปุ่ม flip สอง ครั้ง ตัว gimbal ก็จะทำการ flip จากแนวนอนเปลี่ยนไปเป็นแนวตั้งให้เรา อันนี้ก็จะทำให้เราผลิตคอนเทนต์ที่เป็นแบบแนวตั้ง เพื่อนำไปลงแพลตฟอร์มที่กำลังเป็นที่นิยมอย่าง TikTok ได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับตัว gimbal ก็จะมีโหมดให้เราเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะเลย โดยเราสามารถเปลี่ยนโหมดโดยการกดที่ปุ่ม M ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด สี่ โหมดให้เลือกนะครับ โหมดแรกนะครับก็คือ follow mode ในโหมดนี้นะครับตัว gimbal ก็จะทำงานเพียงแค่ สอง แกนเท่านั้นนะครับก็คือแกน pan แล้วก็แกน tilt โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ผมเลือกใช้บ่อยที่สุดแล้ว แล้วก็ถ้าเรากดเปลี่ยนโหมด โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว tilt lock โหมดนี้นะครับตัว gimbal จะไม่สามารถ tilt ตัวกล้องได้ แต่ว่าจะใช้งานในส่วนของการ pan ได้อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมด เอฟ พี วี ในโหมดนี้นะครับตัว gimbal เนี่ยจะทำงานทุกแกนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกน pan แกน tilt แล้วก็แกน roll โหมดนี้นะครับก็จะทำให้เราสร้างมุมมองที่ดูแปลกใหม่ แล้วก็ดูน่าสนใจขึ้นมากๆ ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Spin Shot โหมดนี้ก็จะเหมือนกับโหมด เอฟ พี วี เลย แต่สิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือเราสามารถใช้จอยสติ๊กในการควบคุมแกน roll ได้แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะทำให้เรา roll ตัวกล้องได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถ roll ตัวกล้องได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าแต่ละแกนมันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเรากดตัว trigger ด้านหลังค้างเอาไว้เนี่ยตัว gimbal จะเปลี่ยนไปเป็น lock mode ก็คือเราจะไม่สามารถขยับแกนไหนได้เลย ตรงนี้แกนทุกแกนจะถูกล็อกเอาไว้ โหมดนี้ผมก็จะใช้ต่อเมื่อเวลาที่ผมต้องการล็อกมุมภาพให้อยู่นิ่งๆ แล้วก็ทำการสไลด์ตัวกล้องไปแบบนี้ นะครับ โดยรวมแล้วนะครับตัว gimbal ก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มระบบไม่มีอะไรติดขัด และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับก็คือเราสามารถยืดตัว gimbal ออกไปเป็นไม้ selfie stick ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถถ่าย vlog หรือว่าถ่ายรูปภาพในมุมมองที่กว้างมากขึ้นได้ และตรงนี้นะครับเราสามารถหมุนปรับองศาของตัวข้อต่อเข้ามาหาเราได้ด้วย หรือว่าสำหรับใครที่ชอบถ่ายวิดีโอ cinematic แบบผม อันนี้เราสามารถ flip ตัว gimbal แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอในมุมมองแบบ low angle สวยๆมาแบบนี้ได้เลย แต่ว่าการใช้งานในโหมดนี้เราจะคุมมุมภาพได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรายืดตัวไม้ออกไปแล้วเนี่ยเราจะมองจอไม่ค่อยเห็น ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้จินตนาการอยู่พอสมควรเลยนะครับ มาถึงฟีเจอร์สุดท้ายที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือตัว gimbal จะมีระบบ Active Track ห้าจุดศูนย์ ที่สามารถติดตามวัตถุมาให้ด้วย โดยการใช้งานในโหมดนี้เราสามารถลากกรอบที่วัตถุที่เราต้องการ track หรือกด trigger หนึ่งครั้งก็จะมีกรอบสีเขียวขึ้นมาที่รอบๆวัตถุ หลังจากนั้นตัว gimbal ก็จะทำการ tracking แล้วก็ติดตามวัตถุได้อย่างแม่นยำแล้วก็หนึบมากๆด้วย หรือตรงนี้เราจะสั่งให้ตัว gimbal ทำการ tracking แบบระยะไกลก็ได้ โดยให้เราเข้าไปเปิดฟีเจอร์ Gesture Control แล้วให้เราทำการชูมือ สอง นิ้ว หรือ ห้า นิ้ว ตัว gimbal ก็จะทำการ tracking พร้อมกับบันทึกวิดีโอให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้สะดวกสุดๆ แต่การใช้ระบบ Active Track ตรงนี้เราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน DJI Mimo เท่านั้นถึงจะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้สำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับเราจะเลือกใช้เป็นตัว DJI Mimo ก็ได้ หรือว่าจะเลือกใช้เป็นตัว Light Cut ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง DJI เขาแนะนำและสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับด้านในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานอย่างละเอียด tutorial สอนถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงเครื่องมือการตัดต่อวิดีโอ หรือเราจะเลือกใช้ฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่างตัว One Tap Edit ที่เราแค่เลือกวิดีโอที่เราถ่ายมา แล้วให้ระบบ เอ ไอ ทำการตัดต่อวิดีโอให้เราแบบอัตโนมัติก็ได้ ในแอปพลิเคชันทั้งสองตัวก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อน แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมตัวโทรศัพท์มือถือผ่านตัว gimbal ถ้าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน DJI Mimo หรือแอปพลิเคชัน Light Cut ของ DJI เราจะใช้งานในส่วนของการสั่งกด Record ได้เพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น การใช้งานในส่วนของการสลับหน้าจอ หรือว่าตัว Zoom Control Ring ตรงนี้เราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็สำหรับตัว gimbal DJI Osmo Mobile 6 หรือว่า DJI โอ เอ็ม หก ตัวนี้ ผมก็สรุปให้ทุกคนได้เลยนะครับว่า gimbal ตัวนี้ก็ยังเป็น gimbal ที่ยังน่าใช้ที่สุดในตอนนี้อยู่ ถ้าใครที่กำลังซื้อ gimbal ตัวนี้ไปใช้ในการผลิตคอนเทนต์หรือว่าจะใช้ในการทำงานแบบงานจริงจัง อันนี้ผมก็แนะนำให้ทุกคนดูให้ดีๆก่อนนะครับว่า gimbal รุ่นนี้มันเหมาะกับรูปแบบการทำงานของเรามากน้อยขนาดไหน ถ้าไม่เหมาะก็อาจจะต้องไปดูเป็นรุ่นอื่นแทน ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ และสำหรับใครที่สนใจตัว gimbal DJI Osmo Mobile 6 ตัวนี้ ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel เขยมือกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ